เสียงตักเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตักจะสร้างขึ้นมาใหม่และตักขอโอกาส ในการยืนขึ้นมาใหม่ คิดว่าตั้งใจและจะทำได้ค่ะ แล้วก็ยังจะทำบุญเหมือนเดิม วันนี้ได้ เพื่อนๆได้บนบานศาลกล่าวให้นะคะ ทุกอย่างตักพิสูจน์ตัวเองหมดแล้ววันนี้เหลือแค่รับผิดชอบเรื่องปี่เซียะที่เขาขายไม่ได้ราคาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่อยากจะร้องไห้เลย ก็ยังเดินหน้าทำบุญเหมือนเดิม เร็วๆนี้ไปสร้างวัดค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ วันนี้เคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปสร้างวัดแล้วก็ วัดคนยากจนต่างจังหวัดไกลๆเลยค่ะ แล้วก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดสัก 4-5 วันค่ะ
พี่ตั๊กครับแล้วในกรณีที่เราเป็นคนที่ไปช่วยเหลือคนไปทำบุญเนี้ยแล้วมันเกิดข้อครหาเข้ามาว่าเราไปทำเอาหน้า
ไม่ถ้าเรามองว่าคนด่าเราว่าทำบุญเอาหน้าเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถูกไหม บางครั้งบางคนเนี่ย กินส้มตำชามนึงอ่ะเขายังอยากถ่ายรูปลงโซเชียลเลย ถูกไหม บางคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้อร่อยมาก50 บาทเขายังอยากถ่ายรูปลงเลยเพราะฉะนั้นใครจะโพสต์อวดอะไรก็ให้เขาโพสต์ไปเถอะบางทีมันเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของเขาเนาะ
ตอนนี้ลูกค้าเก่าๆเนี่ยค่ะได้ทักมาให้กำลังใจแม่คะบ้าง
มีเยอะลูกค้าทักมาเยอะมันมีแบบตักเข้าใจนะมีคนรักก็มีคนไม่รักทำผิดพลาดก็มีคนตำหนิมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วเราอยู่จุดที่แบบ เหมือนเป็นแบบ ยังไงอ่ะอาจจะแบบหนูไม่ได้พูดว่าหนูดังนะอาจจะมีแบบเหมือนคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากจะพูดว่าดังไม่อยากจะสำคัญตัวขนาดนั้นเพราะว่า เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ
แล้วเรื่องขออนุญาตถามเรื่องบ้านของน้องผู้กัน
เรื่องบ้านน้องแมงปอเรื่องน้องฟูกันนะคะสร้างต่อค่ะ
อืม
ตักรับผิดชอบคำพูด สร้างต่อไม่ต้องมาแวะไปหาน้องขอร้องแบบ คือไม่อยากให้ดึงน้องมาเกี่ยวเลยอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มแต่บอกน้องว่า ถ้าน้องอยากจะมาพี่จ้างได้แต่ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มให้น้องว่างก่อน แล้วบ้านน้องสร้างให้ต่อไม่ต้องกังวลนะคะสิ่งที่ตักรับปากไว้หรือสิ่งที่ตักพูดว่าตักจะไปสร้างวัด ชนบทวันนี้หรือบ้านน้องผู้กันตักทำครบค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆก็รอดูคลิปตักสร้างวัดแล้วกันเพราะว่าตักถือว่าวันนี้ตักได้เกิดใหม่แล้วได้เคลียร์ตัวเองในเรื่องประเด็นทองปลอมส่วนสคบเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปค่ะ
ตอนนี้มีความกังวลอะไรไหมเกี่ยวกับสคบครับพี่
ไม่ค่ะตักบริสุทธิ์ใจตักเชื่อว่าศาลท่านเล็งเห็นถึงเจตนาใดๆก็แล้วแต่เราไม่ได้เป็นคนเลวโดยกำเนิดเนาะ เราไม่ได้เป็นคนคดโกงหรือว่า ไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ดีขนาดที่มันจะให้อภัยเราไม่ได้ เนาะก็ให้ศาลท่านตัดสินแล้วกันค่ะ
อืม
โอเคค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่จะกลับมาไลฟ์อีกวันไหนคะเนี่ย
ฮะ
จะกลับมาเริ่มไลฟ์อีกวันไหน
กลับมาเริ่มไลฟ์วันไหนก็อย่างที่แจ้งว่าเดี๋ยวขอไปสร้างวัดก่อนค่ะ
อืม
อืมก็คือหลังทำไลฟ์
ขอไปสร้างวัดแล้วก็ขอไป ใช้ชีวิตแบบสงบเพราะว่าตักอยู่ในโซเชียลมานานแล้ว อาจจะไปใช้ชีวิตสงบสัก5 วันอะไรเงี้ยขอไปดูที่สร้างวัดก่อนค่ะ
อืม
หลังจากนี้ก็คือเป็นการปรับแผนในเรื่องของกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมด
ใช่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 
ก็คือสำหรับที่ลูกค้ามาคืนของเยอะๆอย่างเงี้ย
เนี่ยลูกค้ามาคืนของรับก่อนเลยค่ะ
อืม
แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับเรา
ไม่ค่ะตักตั้งใจอยู่แล้วว่า คนผิดที่แก้ไขให้อภัยได้ แต่ถ้าคนผิดที่แถเนี่ย แปลว่าคนนั้นไม่น่าให้อภัย และตักแก้ไขไงวัน